สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ โอ้โห เมื่อคืนนี้ค่ะ มันเป็นอะไรที่นะคะ ค่อนข้างจะทรมานมากๆเลย เพราะว่าหวานก็ติดตามอยู่เนาะ แล้วก็อ่านพวกข่าวนะคะ บนแพลตฟอร์มต่างๆของประเทศจีนเนาะ เขาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้มัน on air ไอ้ My Journey to You นะคะ หวานก็หาใหญ่เลยอยากดูจางหลิงเหอนะคะว่าเออจะเป็นอย่างไรบ้าง คือตั้งตารออยู่เรื่องนี้ แล้วก็พอมีข่าวข่าวว่าเอออาจจะต้องรอไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกเสียดายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อยากจะให้ผลงานของคุณจางหลิงเหอนะคะ ได้ออกมาสู่สายตาของพวกเราทุกคนผ่านทางหน้าจอแล้วล่ะ เพราะเขานั้นจริงๆพร้อมมานานแล้วนะเพื่อนๆ แต่ด้วยความอาจจะเรียกได้ว่าโชคชะตาหรือว่าจังหวะก็ได้นะคะ ทำให้ผลงานดีๆที่เขาได้ถ่ายทำไว้นะคะ ก็ยังไม่ได้ออนไลน์ค่ะดังนั้นแล้วนะคะ มันเลยเป็นความเรียกได้ว่ากระตือรือร้นเป็นพิเศษที่พอเห็นคนจีนเขาบอกว่าเขาได้ดูกันแล้ว แล้วบางคนบอกว่าเออเขาดูไปตอนหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนมันยาวนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ดูต่ออะไรแบบนี้ค่ะ เราก็หาใหญ่เลยค่ะ หวานก็ไปโพสต์ในไอ้นี่ด้วยนะ ในแฟนเพจด้วยนะคะ หวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆได้ดูกันไหม เรื่องนี้มัน on air จริงไหมนะคะ วันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมาค่ะ แล้วเพื่อนๆหลายๆท่านก็มาคอมเมนต์บอกว่าแอดแอด on air สามตอนนะ แต่ว่ามาค่อนข้างจะดึกนิดนึงของทางไอชีอีนะคะ ทีนี้ด้วยความที่หวานก็อยู่ในโซนยุโรปไง เราก็มีความรู้สึกกังวลว่า เอ๊ะ เขาจะกันไว้ให้เราดูหรือเปล่านะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็ประมาณห้าทุ่มนะคะ ของทางประเทศเยอรมันค่ะ หวานก็หาเจอจนได้นะคะ แล้วหวานก็ได้ดู โอ้ยตายแล้วดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ดูค่ะ แล้วพอดูแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะ เกินความคาดหมายมากๆค่ะ โดยเฉพาะนะคะ ฝีมือการแสดงของน้องอี้ซูซินนะคะ น้องเขาเป็น นักฆ่าที่ตัวเล็กแต่ว่าแสดงได้ดีมากๆเลยนะ ต้องชื่นชมนะคะ มีพัฒนาการแบบว่าเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือจากเรื่องไอ้นั่นเลยค่ะ ของรักของข้านะคะ เหมือนคนละคนกันเลยเพื่อนๆ เรื่องนี้นะคะ หวานต้องขอชมน้องอีซูซินคนแรกเลยนะคะ ชื่อไทยก็เก๋มากค่ะ เหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ โอ้ โอ้ยเพราะอ่ะ ชื่อเพราะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ เวลาที่หวานเอ่อเรียกเรียกชื่อของเรื่องนี้หวานเรียกว่าขนนกบนเมฆานะคะ ขนนกขนนกเรียกตลอดเลยค่ะ ตอนที่อ่านนวนิยายก็เรียกว่าไอ้เรื่องขนนกเมฆานะคะ เรื่องนี้แต่พอมาเจอชื่อไทยว่าเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ ถือว่าโอ้ยชื่อเพราะมากๆเลยค่ะ ต้องชื่นชมฝ่ายศิลป์ด้วยนะคะ ที่คิดคำนี้ออกมาค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ หลังจากที่ดูไปสามตอนเนี่ยบอกได้เลยว่าซีรีส์นะคะ จีนคอสตูมโบราณเรื่องนี้เหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ เป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพมากอีกเรื่องหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ส่วนสำหรับการแสดงนะคะของคุณจางหลิงเหอนั้นนะคะ มีนะหวานก็ชื่นชมเขานะคะ มีข้อดีเช่นเดียวกันเดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังว่าหวานชอบณจุดไหนนะคะ แต่คนที่หวานคิดว่าคือแบบพัฒนาขึ้นมาอย่างสุดยอดมากหน้ามือเป็นหลังมือก็คือน้องอีซูซินค่ะ เกินความคาดหมายของแอดหวานละกัน เกินความคาดคาดหมายของหวานไปมากๆเลยนะคะ ซึ่งนะคะในตอนที่เอ่อเรื่องนี้จะ on air นะคะ ก็มีความเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เพราะว่าก็มีข่าวข่าวมาหลายๆครั้งแล้วแต่ก็เป็นแตงโมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็จะรู้ว่าหวานเป็นคนที่ชอบกินแตงโม แต่เป็นคนไม่หวั่นไหวนะคะ <laughs> มีแตงโมอะไรมากินหมดค่ะ ข่าวลืออะไรก็เชื่อไปหมดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ แล้วทีนี้พอมันมีการ on air จริงๆ มันก็รู้สึกว่าเออมันเป็นกำไรค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นข่าวลือมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องนี้นะก็ตอนแรกนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะปล่อยตัวอย่างออกมานะคะ เป็นเรียกได้ว่าตัวอย่างเต็มๆแบบตัวอย่างแรกออกมา แล้วก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะจะ on air เร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ การ on air เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาเรียกได้ว่าก็เซอร์ไพรส์นะคะ อย่างหวานก็ก็เซอร์ไพรส์เช่นเดียวกัน แล้วก็มีการตามหาด้วยค่ะ <laughs> ก็ในปีนี้ถือว่าเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องแรกที่หวานตามหา เพราะว่ามันหาไม่เจอนั่นเองบนแพลตฟอร์มที่เราดูอยู่เป็นประจำ เอ้าทำไมไม่อัพสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูที่ด้านการผลิตก่อนค่ะ สำหรับเรื่องนี้เนาะเหนือเมฆาชะตาลิขิตเพื่อนๆเห็นถึงความชัดเจนของลำดับขั้นแล้วก็การสะท้อนขั้นตอนของการเป็นนักฆ่าของนางเอก แล้วก็เหตุผลที่นางเอกนั้นเข้าไปในตระกูลกงอะไรแบบเนี้ย คือหวานว่าเขาจัดนะคะลำดับของเรื่องราวมาได้ได้ดีทีเดียว แล้วก็เขาแทรกนะคะในจุดที่เป็นประวัติของนางเอก แล้วก็การฝึกนะคะของนางเอกในการเป็นนักฆ่าที่อยู่ในอูเฟิงอะออกมาได้ได้ชัดเจนแล้วก็ดูแล้วไม่งงนะคะ ถือได้ว่ามีความประณีตแล้วก็ใส่ใจในการที่จะแบบถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้เห็นถึงความชัดเจนของตัวละครค่ะ นอกจากตัวละครของน้องวีซูซินแล้วนะคะ ที่ที่เป็นนักฆ่าแล้วเนี่ยตัวละครตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็แสดงความสัมพันธ์ของตัวละครแล้วก็อุปนิสัยของตัวละครรวมทั้งนะคะ รากฐานของแต่ละสำนักเนี่ยได้ดีทีเดียวค่ะว่าทำไมพวกเขาถึงเกลียดกันโกรธกันมากๆอยู่ร่วมไอ้ใต้หล้าแห่งนี้ไม่ได้นะคะ เรียกว่าภาพที่ถ่ายทอดออกมาเหมือนฟิล์มภาพยนตร์เลยเพื่อนๆ แต่แน่นอนว่ามันเป็นแนวของของนักฆ่าเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีสีสันของความเป็นสีดำๆเทาๆ ความสีเอ่อเกรย์ๆอะไรแบบนี้ไม่ค่อยจะสว่างไสวเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นแนวของแบบฟิล์มภาพยนตร์เลยนะคะ คุณภาพดีประมาณนั้นเลยละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเสนอเนาะเนื้อเรื่องโดยเนื้อเรื่องหลักนะคะ รวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างตัวละครเนี่ยที่แสดงออกมานะคะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ ไหลลื่นไป เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็น้องอีซูซินของพวกเราด้วยความที่เป็นนักฆ่า แล้วก็ขนาดนักฆ่าที่อยู่ในขั้นที่ยังไม่สูงนะคะ ก็มีความสายตามีความเย็นชาไม่แยแสต่ออะไร เพื่อนๆเห็นตอนที่แบบว่าผู้ฝึกนะคะ หรือว่า supervisor ของน้องอ่ะที่ train มาน่ะก็บอกว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นแบบชุดเจ้าสาวอะไรแบบนี้น้องเขาก็ถอดเลยนะคะเพื่อนๆคือถอดตรงข้างหน้านั้นเลยนะคะถอดทั้งหมดนะคะ เพราะว่านางก็บอกเลยว่าชีวิตของนางก็เป็นของอู่เฟิงอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่านักฆ่าเนี่ยก็จะมีพิษนะคะจากจากที่แบบโดนพิษเข้าไปข้างในถ้าไม่ทำตามหรืออะไรเนี่ยก็จะต้องตายแต่ว่าด้วยภารกิจนี้ของนางเอกนะคะก็ทางด้านของ อูเฟิงอะค่ะทางตัวแทนที่เป็นผู้ที่ฝึกนางเอกมาก็บอกว่าถ้างานนี้สำเร็จเนี่ยก็จะถูกปล่อยให้เป็นอิสระแล้วนะคะซึ่งพวกเราดูก็รู้แหละว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นนะคะทีนี้มาดูกงซือวี่กันบ้างค่ะรับบทโดยพระเอกนะคะคุณจางหลิงเหอค่ะโอ้โหไอความหล่อเนี่ยก็หล่ออยู่แล้วนะคะกระดกลิ้นอีกความหล่อค่ะก็หล่ออยู่แล้วบุคลิกดีใจดีนะคะในเรื่องก็เป็นคนจิตใจดีค่ะแล้วก็สไตล์การแต่งกายเนาะมีไอตัวคาดศีรษะด้วยนะคะก็ทำให้เสริมเสน่ห์ <laughs> เออคือมันดูไม่ไม่โล่งจนเกินไปสำหรับการแต่งผมที่เป็นแบบลักษณะของการถักเปียแบบนี้เนาะแล้วก็มีสายคาดตรงศีรษะนะคะก็ถือว่าแต่งกายมาได้ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะรวมถึงการตีความบทบาทด้วยหวานว่าคุณจางหลิงเหอเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็มีแววที่จะพัฒนาได้ไปอีกแบบลุ่งๆเลยนะคะสำหรับคุณจางหลิงเหอค่ะเพราะว่าสายตาของเขานะคะเขาใช้ได้ดีค่ะแล้วก็การที่เขาแสดงออกเวลาที่อยู่ต่อหน้านะคะท่านพ่อกับพี่ชายเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่านะคะเขานั้นคือยิ่งยิ่งเฉพาะตอนที่แบบพ่อกับพี่ชายต้องมาเสียชีวิตอย่างกระทันหันอะไรนะจุดนั้นนะคะคุณจางหลิงเหอก็เหมือนอยู่ในสภาวะที่ถูกบังคับให้แบบยึดอำนาจคือคือต้องขึ้นมาสู่อำนาจแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่แบกรับความรับผิดชอบนะคะสายตาของเขาแล้วก็ท่าทางที่ออกมามันก็มีความแตกต่างจากตอนที่เขายังเป็นเพียงแค่คุณชายอยู่นะคะคุณชายกงค่ะคุณชายกงก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อความยังไงดีล่ะเขาบุคลิกแบบนี้คือมันต้องมีความอดกลั้นแล้วก็อดทนอยู่ด้วยนะคะถือได้ว่าเป็นการนำเสนออย่างสมบูรณ์แบบนะคะผ่านทางด้านตัวละครที่คุณจางหลิงเหอเป็นผู้แสดงค่ะมาทีนี้ก็ต้องมาพูดถึงน้องอีซูซินอีกนิดหนึ่งนะคะเพราะสำหรับหวานแล้วก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจกับการพัฒนาของน้องเขาอย่างมากเลยค่ะก็รู้สึกแบบโอ้ยดีจังเลยไอ้ไอ้คิวที่น้องเขาบูนะคะเพื่อนๆไอ้ความตัวอ่อนของน้องเขานะคะแล้วก็การใช้ ใช้ขาแล้วก็วิทยายุทธที่มันคล้ายๆกับท่าไล่ลำอ่ะเพื่อนๆมันมันมีเส้นทางที่ดูแล้วมันมันสวยงามอ่ะเออมันเป็นนักฆ่าในแนวที่ไม่ได้มีความแข็งไม่ได้มีความแข็งโป๊กอ่ะมันเป็นเหมือนกับมันเป็นเหมือนกับนักฆ่าที่ที่มีศิลปะในตัวเองนะคะแม้ว่าจะฆ่าหรืออะไรแต่ว่าถ้าถามว่าจิตใจดีไหมก็ยังเป็นนักฆ่าที่จิตใจดีอยู่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วนางก็ไม่ได้อยากจะฆ่าใครเอาง่ายๆค่ะในตอนแรกๆนะคะที่แบบว่าเออยังไม่ได้ on air อะไรแบบนี้ก็ยังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะน้องอีซูซินน้องเขาจะติดแบบแบบเรื่องอื่นๆมาหรือเปล่าแบบไอดอลอะไรแบบนั้นนะคะจะมีความหวานๆติดมาไหมแต่ไม่มีเลยค่ะดูสามตอนแรกเราจะเห็นว่าน้องอีซูซินนะคะคิดอย่างเดียวก็คือต้องทำภารกิจให้สำเร็จแล้วก็ตัวเองอ่ะต้องมีชีวิตรอดให้ได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นักฆ่าอย่างนางที่มีชีวิตมาแบบเนี้ยจะต้องแบบเออยังไงยังไงก็ได้ต้องเอาตัวเองอ่ะต้องเอาชีวิตของตัวเองให้รอดให้ได้นะคะก็เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะสำหรับน้องอีซูซินแล้วเนี่ยก็คือดูสวยงามในชุดที่เป็นชุดดำนะคะแล้วก็ชุดขาวมีแค่นี้สีสันยังไม่มีนะคะแล้วก็ใส่ชุดแดงนิดหน่อยนะเพื่อนๆชุดแดงคือไอ้ชุดแต่งงานที่ใส่เข้ามาตอนคัดเลือกเจ้าสาวนะคะก็ทำให้เห็นถึงว่าก็ยังคีปลุคของความเป็นนักฆ่าหญิงได้อย่างดีค่ะแล้วก็น้องเขามีสีหน้าที่สงบเยือกเย็นนะคะเป็นนักฆ่าที่เยือกเย็นแล้วก็มีความรู้สึกที่เฉียบแหลมด้วยก็คือฉลาดด้วยเอาง่ายๆคือดูอ่ะก็คือยังคือดูแล้วดูยังไงนี่คืออู๋เฟิงในลักษณะที่เป็นนักฆ่าในชั้นต่ำสุดหรอคือแบบน้องเขายังไม่ได้อยู่ในชั้นของนักฆ่าสูงนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยตัวละครที่น้องอีซูซิงเล่นคือเป็นตัวละครที่แบบเออรู้รู้เยอะแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยเออจุดนี้ก็ต้องให้นะคะคำชมกับน้องเขาไปนะคะในฉากแอคชั่นนะคะจุดนี้ก็ต้องบวกเข้าไปอีกค่ะบวกคะแนนนะคะไอ้ชอบตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วนะคะในหลายๆเรื่องที่ฝึกนักฆ่าขึ้นมานะคะเขามักจะให้เราเห็นแค่ว่าตอนที่ต่อสู้แล้วเลือดโทรมกายใช่ไหมคะแต่เคสของเรื่องนี้นะคะเรื่องไอ้ขนนกของแอดวานเนี่ยเออเรื่อง <laughs> เอาเอาชื่อเพราะๆเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะเรื่องนี้ก็คือน้องอีซูซินนั้นไปฝึกในถ้าเราเราดูตามหน้าจอเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเหมือนน้ำน้ำโคลนนะคะเป็นการต่อสู้แบบที่แบบว่าเรียกว่าเป็นการต่อสู้อย่างสิ้นหวังค่ะเพราะว่าถ้าแพ้ก็คืออาจจะต้องตายนะคะเพราะว่ามีการโยนอาวุธอะไรต่างๆเข้ามาให้ด้านในด้วยค่ะก็คือการฝึกนักฆ่านะคะใครตายก็ตายไปใครอยู่รอดถึงจะได้มีชีวิตเป็นนักฆ่าที่แบบที่นี่ต่อไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็น้องเขาก็เล่นแบบไม่ห่วงสวยเลยค่ะเพื่อนๆซึ่งกล้องมันก็แพนไปอะไรแบบนี้นะคะตอนแรกเราก็พยายามจ้องค่ะว่าใช้ stand in หรือเปล่านะคะใช้ตัวแทนหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวแทนเพื่อนๆเพราะว่าในฉากที่ดึงนะคะฉากที่มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นฉากต่อสู้แบบกำลังตะลุมบอลกันอยู่แล้วมีคนดึงตัวน้องขึ้นมาจากการที่ ที่แบบเอาหน้าน่ะไปกดลงที่โคลนนะคะ ก็เขาดึงขึ้นมาด้านหน้าค่ะ ก็เป็นหน้าหน้าของน้องอีซูซินแท้ๆเลยนะคะ โอ้โห โคลนเปื้อนขึ้นมาสุดๆ แต่อย่างไรก็ตามพวกเราก็รู้แหละว่ามันไม่ใช่โคลนที่แบบสกปรกจริงๆนะคะ แต่ว่า ก็อีกนั่นแหละ มันก็อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็เห็นว่ามันมีความตั้งใจกับการทำฉากนี้ แล้วก็ให้พวกเราได้เห็นถึงการต่อสู้เอาชีวิตรอดนะคะ ของนักฆ่าที่แบบต้องมีความเร็ว ต้องมีความเด็ดขาดนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่านะคะ นักฆ่าอย่าง เนี่ยแม่นางอิ่นนะคะ อย่างอี้ซูซินในเรื่องเนี่ย ก็คือยังมีจิตใจที่ดีงามนะคะ เพราะนางก็มีคนที่นางนั้นอยากจะปกป้องแบบปกป้องคนที่เห็นว่าอ่อนแอกว่าตัวเองนะคะทีนี้นะคะก็จะมีนางรองด้วยสำหรับในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ก็ในบทของตัวละครนะคะ ลู่อี้เซียวนั่นเองค่ะ เราจะเห็นว่านะคะ เออใส่ชุดโบราณสวยอะ เออเป็นคนที่แต่งจีน costume โบราณสวยนะคะ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติที่แสดงออกถึงถึงเชิงกลยุทธ์ของนักฆ่าอีกด้วยค่ะ เพราะว่าในครั้งนี้นะคะ เอ่อทางด้านของสำนักอู๋เฟิงเนี่ยซึ่งเป็นนักฆ่าไม่ได้ส่งเข้าไปคนเดียวค่ะ ส่งเข้าไปสองคนนะคะ จากสอง supervisor ด้วยกัน <laughs> supervisor คือในไอ้สำนักนักฆ่าเนี่ยนะคะ ในองค์กรเนี้ยก็จะแบ่งเป็นมีครูฝึกอยู่หลายคนที่เป็นคนฝึกอยู่ในนั้นนะคะ ทีเนี้ยทางด้านของเจ้าสาวที่ส่งมาคัดตัวนะคะ ในตระกูลกงมาเป็นสายลับที่จะเข้ามาทำลายตระกูลกงเนี่ยถูกก็คือส่งเข้ามาถึงสองคนด้วยกันค่ะ แล้วก็คือทางด้านนางเอกของพวกเราอยู่ในขั้นต่ำกว่าอีกคนหนึ่งนะคะอ่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็มาชวนเพื่อนๆไปดูกันค่ะ เพราะว่าหวานนั้นอยากให้แบบคนมาดูเยอะๆนะคะสำหรับซีรีส์ที่ดีๆแบบนี้อย่างเหนือเมฆาชะตาลิขิตนะคะ เรื่องนี้ดูแล้วก็มีอะไรให้ลุ้นแล้วก็มีอะไรให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับดารานักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะก็ดีใจมากๆที่ได้ on air มานะคะ แล้วก็ดีใจกับคุณจางหลิงเหอด้วยที่ผลงานดีๆได้ on air บ้างนะคะ เพราะว่าถ่ายไว้หลายเรื่องเลย แต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสเหมาะๆที่จะแบบได้ on air สักทีนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องชมไอฉีอีว่า ก็คืออารมณ์ประมาณว่าฉันจะให้มัน on air เรื่องนี้นะคะ <laughs> ก็ให้ on air เพราะว่าเราเห็นถึงความพยายามมาแล้วเรื่องหนึ่งใช่ไหมไอ้เรื่องเล่ลักวังคุณหนิงนะคะ เรื่องนั้นก็คือแบบเออเหมือนเราก็เห็นถึงความพยายามของทางไอฉีอีเนาะว่าอยากจะให้มัน on air แต่อย่างไรก็ตามมันก็ถูกแบบแบบระงับไปนะคะ ก่อนที่ก่อนที่แบบว่าจะจะฉายออกมาให้พวกเราเห็นเนี่ยเออเอาไม่เป็นไร ทีนี้เรื่องนี้ก็มาอย่างเงียบๆเลยนะคะ มาแบบเงียบๆค่ะ ก็คืออ่ะข้าจะ on air นะคะอ่ะ on air ก็ on air ก็เป็นกำลังของกำไรของพวกเรานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ใครดูแล้วบ้างเรื่องนี้คิดเห็นเป็นประการใดนะคะ ก็สามารถจะคอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้เนาะ หวานก็บอกแล้วว่าการดู ไอ้ละครชอบไม่ชอบเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเหมือนกันค่ะเอาละค่ะหวานลาไปก่อนนะ มีความสุขกันมากๆ สวัสดีค่ะ